เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับวงการวอลเลย์บอลเมื่อ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม 2 คนค่ะโดนสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ตรวจโครโมโซมหรือว่าตรวจเพศว่าตกลงแล้วคุณเป็นเพศไหนกันแน่เพราะว่าดูเหมือนว่าทำผลงานได้แบบโดดเด่น นะเลยขอตรวจเพศซะหน่อยปรากฏว่าพอตรวจออกมาเรียบร้อยเนี่ย2คนนี้ไม่ผ่านคุณสมบัติการแข่งขันค่ะจึงทำให้ทางสหพันธ์ FIVB นั้นสั่งปรับทีมเวียดนามแพ้ทุกนัดเลย ทุกนัดที่มี2คนนี้ลงสนามในศึกชิงแชมป์โลก U21 ที่อินโดนีเซียแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพิจารณาโทษเพิ่มเติมด้วยนะคะโอ้อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากในวงการวอลเลย์บอลโลกเลยนะคะจากกรณีของ2นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามค่ะโดนสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ตรวจโครโมโซมเพศหลังเอาชนะเปอร์โตริโกไปได้ 3-1 เซตในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหญิง U21 ที่อินโดนีเซียนะคะโดย FIVB ก็มีการออกแถลงการเกี่ยวกับผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U21 ค่ะโดยระบุว่าหลังจากที่มีการแสดงความกังวลว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามส่งผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมทีมชาติอายุต่ำกว่า 21 ปีในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซีย FIVB จึงได้ดำเนินการสอบสวนตามกฎระเบียบนะคะซึ่งเขาก็แถลงรายละเอียดนะคะว่ามันมีกฎระเบียบข้อ 12.2 แล้วก็มาตรา 13.5.2 ของระเบียบการแข่งขันรวมถึงมาตรา 14.4 ข้อบังคับวินัยปี 2023 นะคะคณะอนุกรรมการวินัยก็มีมติปรับให้เวียดนามแพ้ทุกแมตช์ค่ะที่มีผู้เล่นทั้งสองลงสนามพร้อมกับตัดสิทธิ์ออกจากทัวร์นาเมนต์ทันทีนะคะนอกจากนี้ FIVB ระบุว่าจะส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการวินัยเพื่อพิจารณาบทลงโทษเพิ่มเติมด้วยซึ่งอาจจะมีผลเกินกว่าการแข่งขันในรายการนี้ค่ะโดยจะเปิดโอกาสให้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามและผู้เล่นเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะซึ่งแน่นอนค่ะทางเวียดนามเองเนี่ยเขาก็ ไม่พอใจนะคะแล้วก็บอกว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเนี่ยนะคะ ทาง สหพันธ์ ฟุตบอลขออภัยสหพันธ์วอลเลย์บอลนะคะเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเลตรีเจืองได้ออกมาเปิดเผยกับเรื่องนี้นะคะก็บอกว่าเหมือนกับทำไมจะต้องมีการเหมือนกับเวียดนามทำไมโดนอยู่ทีมเดียวนะคะเราได้ส่งเอกสารเพื่อขอให้ FIVB ชี้แจงกับกฎระเบียบที่ไม่เคยมีการบังคับใช้กับทีมไหนมาก่อนที่ผ่านมาเราได้ส่งเอกสารและข้อมูลของนักกีฬาอย่างครบถ้วนก่อนการแข่งแล้วหลังจากนั้น FIVB ก็ขอให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามส่งเอกสารตัวจริงระหว่างการแข่งและเราทุกคนก็ปฏิบัติตามคำร้องขอ ก่อนที่สุดท้ายเราจะโดนปรับแพ้ 4 นัดจาก 5 นัด ดังนั้นสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะทำการยื่นเรื่องร้องเรียนไปทาง FIVB และกำลังประสานงานกับหน่วยงานที่มีอำนาจของเวียดนาม เพื่อชี้แจงและปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาตลอดจนชื่อเสียงของวอลเลย์บอลของเวียดนามค่ะ ก็ไม่ยอมรับในมตินี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นอุทธรณ์ยื่นเรื่องร้องเรียนกับเรื่องนี้ไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะคะ เพราะว่าทางสมาพันธ์เองก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะให้ทาง สมาคมของเวียดนามแล้วก็ผู้เล่นได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไอ้เรื่องนี้แหละไอ้เรื่องของไอ้โครโมโซมเพศอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายมากๆนะคะ ในการแข่งขันที่มันจะต้องแฟร์ค่ะ เป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมนะคะ เพราะว่าเรามีการแยกการแข่งขันเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย แต่ว่าพอมันมีเรื่องของโครโมโซมเพศที่มีโครโมโซมเพศของเพศชายเข้าไปแข่งในสนามเดียวกันกับผู้หญิงแบบนี้คือมันก็เป็นคำถามตัวโตๆว่าแล้วแบบนี้มันควรจะจัดการอย่างไร อันนี้ไม่ใช่เฉพาะกรณีของวอลเลย์บอล แต่ว่าพูดถึงกีฬาทุกชนิดเลยเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันควรจะเป็นอย่างไรนะคะ ว่าเราควรจะมีการตรวจสอบในลักษณะไหนยังไงมีการตรวจสอบที่เป็นมาตรฐานก่อนการแข่งขันไหมหรืออะไรยังไงนะคะ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วย